ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ โอ้โหทำอะไรอีกนั่นน่ะ แม่ดาทำอะไรอีก
อ๋อขุดร่อง
แข็งแรงจริงๆแอนแฟมิลี่
เตรียมปลูก
อย่าเพิ่งชมนะฮะ
เพราะว่าอุโมงค์ของเราเสร็จแล้วนะนี่
อย่าเพิ่งชมนะ FC
ค้างบวบค้างถั่วค้างฟัก
โอ้อุโมงค์นี้คืออุโมงค์หลักไม้เลื้อยใช่ไหม
อุโมงค์
คุณเฟื่อง
โอ้
ผักลอยฟ้า
เชื่อไหม
อุโมงค์ผักลอยฟ้าเชื่ออะไรคะยัง
คุณเฟื่องเชื่อไหม ต่อไปพวกเราก็จะเห็นการระนองระเนง
เดี๋ยว แอดแอน ยังไม่รู้เลยแล้วจะให้
เออเนาะ
เชื่อไหม
เชื่อได้อย่างไร
ต้องเตรียมไว้ก่อน
พื้นที่ตรงนี้ต่อไปมันจะมีอะไรอยู่ในอุโมงค์นี้
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
ต้องลุ้น
โอ
แล้วมันจะห้อย้ระตงระเตงเลย
โหห้อยระตงระเตง
พูดเหมือนภาษาเขมรเลย
โอ้ห้อยระตงระ
น้องเมย์บอกว่า
ระโตงระเตงเนี่ยนะเหมือนภาษาเขมร
เตงเลยเหรอ
ถ้าสมมติมันสวยมานั่งไลฟ์สดได้
เลยนะ
โอ
เลย
อะไรนะว่า
้
อีกทีหนึ่ง
ถ้ามันสวยแล้วนะมานั่งไลฟ์สดได้เลย
อ๋อ
ป้าดาคะถูกไหมคะถูกไหม
ถูกค่ะถูกน้องแอน
ถูกไหม
โอ
ถ้าเหนื่อยก็เดี๋ยว้พี่เสือจะไปช่วยต่อเด้อ
แต่มันห้อยระตงระเตงนี่สิ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้เขารู้ว่าเป็นเขมร
โอ้ก็พูดไปแล้ว
อ้าว
ต่อไปข้างในนี้จะมีแบบแต่สิ่งดีๆ
เหรอ
มันจะมีแบบห้อยระโยงระเยง
โอ้มีด้วยเหรอห้อยระโยงระเยง
หรือภาษาสุรินทร์ระโตงระเตง
มีแพลอะไรบ้างเอ้ยไม่ใช่มี
เฮ้ยมีแพรอะไรบ้าง
มี
มีลูกอะไรบ้าง
เมียนแพล
มีลูกอะไรบ้าง
ต้องถามผู้ดูแลสวน
สะเดยเมียนแพลสะเดย ไม่ได้เมียนแพลสะเดย
นี่ค่ะ
อย่าง
อ่ะ
ตั้งใจไว้
น้อย
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มีอะไรที่
ฟักทอง
โอ้
ฟักทอง
เสือแบกลองบัง
ระปื้อระปื้อ ระปื้อระ
แล้วก็
เออ
ปื้อ
อะไร
เออ
ภาษาไทยภาษาเขมรมาละครับเอา
เออเออ เออ
อย่างน้อยก็ต้องมีฟักทอง
โอ้
โอ
ฟัก้ทอง
หอม
ฟักหอม
น้ำเต้า
โอ้
โอ้ยบวบ
ย
บวบ
มีแต่อึมๆทั้งนั้นนะ
เป็นอะไรแอดแอน
เดี๋ยวบอกว่าน้ำเต้ากันเร็วๆ
มีแต่อึมๆทั้งนั้นนะ
เดี๋ยว โอ้ยมืออีกแล้ว
เอ้ย แต่คนพูดไม่อึมเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะอึมให้ดู
โอ้ย
อะ
ว่าไงคะแล้วต่อไป
ฮะ ต่อไป
มามีอะไรอีกนอกจ
แม่ดาแ
มีอะไรอีกครับ
ากฟักแตงแตงไทย
ม่ดามีแต่ผักอึมเลยใช่ไหม
มีลูกอะไรบ้างเนาะที่เขาบอกว่า
เออ ค่ะ
กิน ตัดครึ่งไม่ใช่
แตงโม
ไม่
แคนตาลูป
ลูกกระทกโลกนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สาวรส
เสาวรส
สาวรส
นั่นแหละ โอ้โหมีเสาวรส
สาวรส
อร่อยนะ
ด้วย โอ้
อืม
โหตื่นเต้น
นะครับ
แตงโมนี่มีพันธุ์สีเหลืองไหม
แตงโมนี้สงสัยมันจะปีนสูงไม่ได้
เฮ้ยปีนได้
ปีนได้เหรอ
แตงโมปีนได้ด้วยเหรอ
ปีนได้
ได
ใช่ปีน
้
ได้แม่
ได้
เหรอ
เคยดู
ใช่
ดาเคยเห็นเขาปลูกในนั้นไหมเขาปีนอย่างนี้เลย
คลิปใน YouTube เคยดูคลิปใน
โอ้
อ
YouTube
อย่า
ืม
เขาปลูกได้
เลื้อยนะ
ใช่
หมดเลย
คิดว่าเขาปีนสูงไม่ได
ถ้าเลื้อยนี่งูชัด้ๆถ้าเลื้อยนี่งู
ฮะ โอ้โหแต่ผักมันเลื้อยล่ะ
มันก็ต้องมีผักอะไรที่เราพูดว่าเลื้อยบ้างเนาะ
แล้วถ้าหลักไม้เลื้อยล่ะ
อย่างน้อยก็นี่
นั่นแหละค่ะ
<laughs>
อย่างน้อยก็ต้องมีตำลึงยอดทอง
ตำลึงยอดทองกระบองยอดเพชร
กระบองยอดเพชร
เอ้
นาน
เฮ้ย
ย
สุดยอด
โอ้โห
แล้วก็มีแก้วมังกร
โอ
โอ้
้
โห
เอ๊ะ รู้สึกว่าถ้ามันปนกันขนาดนั้นมันจะออกโล่งไหม <laughs> มันรวม
มันรวมมิตรไง
ไม่
มิตรเลยเหรอ
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่
โอ้
รวมมิตร
อ
เชื่อไหืมข้างในบ้านโอ๊ะไม่ใช่ <laughs> ข้างในสวนของพี่เน่งเมเดนะคะ
ม เออ <chuckles> อืม
มีผักหลากหลาย
อืม
บอกได้เลยวันนี้ทำเมนูทุกอย่าง
โอ
วันนี้ได้ใช้
้
หม
ผักทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ดเลย
อืมหมดเลยใช่ไหม
นะคะหมดจริงๆค่ะ กินไปหมดแล้วค่ะจ้ะ
โอ้ยอย่างนั้นพวกเราก็
จ้ะ
มาช่วยกันรวมมิตรสิ
ใช่ค่ะ โหบอกเลยเลย
เอาช่างเขากลับไปแล้วบอก
ฮะ
อืมอ้าวแอดเสือทำไมทำแบบนั้น
กลับแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะ ไม่
บอกว่าทำเสร็จแล้ว
อืม
มารอบๆมาเลย
เขาทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่พอดีแอดแอนทำเสร็จแล้วเสือเขาไปจับจอบเฉยๆ
โอ้ขอให้ โอ้ขอให้ได้เข้าเฟรมใช่ไหม
บรรเทาร่างครับผม
มา ขอมั่งขอมั่ง
นี่
เสือมาทำนี่เสือมาทำนี่
อ้าวไปทางนู้นต่อไปทางนู้นต่อ
ไปทางนี้ทางนี้ ไปทางนี้เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อน
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันขุดเลย
โอ้ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
มาทางนี้ต่อเพื่อบุญชูชาแนล
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ดามา
ไม่ได้พอดีกล้องมัน
จะทำอะไรนี่
โอ้โห
อยู่ทางนี้
โอ้โห
เตรียม
แม่ดา
แม่ดา
ปลูกผัก
ทำอะไร
นี
เตรียมปลูกผัก่ครับลุงจิมพี่นิกกี้
แม่ดาใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ
จะปลูกอะไรนี่
อุ้ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
ไม่ใช่
โอ้แอดแอนเป็นคนชอบใส่ปุ๋ย
จะปลูก
อ่ะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยตอนนี้
แม่ดาจะปลูกอะไร
กำขี้ดีกว่ากำตดค่ะ FC
ปลูกฟักทอง
นี่ไงกำ
ฟักทอง
ฟักหอม
ขี้
หลายๆอย่างค่ะ
แม่ดาใส่ยังไงคะโรยค่ะโรยเลยใช่ไหมคะ
โรยตามร่องเลยค่ะ จ้า
มา
โรยเยอะไหมคะ
มาดู
กำขี้ดีกว่ากำตูด
ค่ะกำ
เฮ้ยไหนกล้อง
กำไป
ขี้ดีกว่ากำ
เรา
เลย
ตดนะคะจ้ะแม่ดาเป็นคนบอกแอดแอนเองนะคะ
โอ้โห
เรื่องกำขี้ดีกว่ากำตด
นะตอนนี้ก็กำลังโรยขี้นะฮะ
กำลังโรยขี้
นะตอนนี้กำลังโรยขี้วัวใช่ไหมครับผม
ตอนเย็นๆเราก็มาทำกิจกรรมปลูกผักกันเนาะ
อืม
นี่ขุดไปรอบๆนี่
ขุดต่อขุดต่อขุดต่อ
แม่ดาใส่เยอะไหมคะใส่
ขุดต่อเหรอ
ถ้าใครเหนื่อยก็ขุด
เยอะไหม
นี่
ต่อ
แม่ดาใส่เยอะไหมคะ
นะคะ แอดเสือก็ทำการขุดต่อนะคะ FC นี่นะคะอ่ะ
นี่ค่ะเสือก็แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
รอบๆไปเลยจ้ารอบๆไปเลย
โอ้แอดเสือก็ตั้งกล้องใกล้เหลือเกินนะ
เหนื่อยก็แบ่งกันเด้อเหนื่อยก็ผลัดกันเข้า
แม่ดา
นี่นะคะ
การใส่ปุ๋ยต้องมีท่าลีลาด้วย
เฮ้ยเขาลีลาเลยเหรอ
อืม เอออันนั้น
เดินแบบด้วยก็ดีนะ
ไม่แอดแอนนั้นใส่กว่าจะหมดก็คงเหนื่อยก่อนนะ <laughs> หมดแรงก่อน <laughs> โอ้เสือสวยเลยอุ้ยฟ้าแลบ
นี่ขนาดแค่คิดก็รู้ว่าตัวเองสวยแล้วนะ
เหรอ
ไม่เขาพูดถึงผัก
อ๋อจ้ะ
<laughs>
ค่ะ ว่าไงคะป้าดา
รู้ไหม เขาบอกว่า
ค่ะ
ต้องมีไฟด้วย
ฮะ
ต้องเติมไฟเข้าไป
ต้องมีไฟ
ฮะ อื
ไฟอะไรอ่ะ
ม โอ้อันนี้เขาเรียกว่า
ไฟ
ปลูกผักร่วมสมัย
ทำไม
อือหือ
ป้าดาใส่ถ่านเรา
เอาไปเลยจะได้
เอ้า
ฮะ
มีไฟไง
โอ้จะได้มีไฟ
จริงเหรอเฮ้ย
จริง
โอ
ไม่เคย้เห็นสูตรนี้มาก่อน
เทคนิคใหม่เหรอ
ไหนไหนไหน
FC ไปใส่เข้าไป
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใส่ถ่าน
อ
ทานบนเองได้
ืม
อ๋อ
โอ้
มันจะอุ้มน้ำไว้
เดี๋ยวเราต้องโรยปุ๋ยก่อน
อ๋อมันจะดูดน้ำเอาไว้
เฟื่อง ถอยกล้องมายม
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อือหือ
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะตรงนี้
โรยไปโรยไป
มัน
อุ้ย
โรยไป
คล้ายๆแกบเผานั่นแหละ
โอ
โอ้
พายุเข้ามาแล
้ย้
ว
มาแล้ว
เดี๋ยว
มาแล
พายุพา
ตก
้วเร็วเร็วเร็ว
ยุ
แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
นี่
พายุมาแล้ว
ผักของเราก็จะได้เจริญงอกงาม
พายุอะไรเสียงฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง
ขึ้นมาแบบอุดมสมบูรณ์ไง
พายุเข้าถึงวันที่28เด้อเพื่อนๆอย่าเพิ่งตากผ้ากันเด้อ
เพื่อนเพื่อน
โอ้เดี๋ยวเราก็จะไปซักผ้า
ข้าวก็ให้มันยืนต้นรอก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะไปซักผ้า
สงสารข้าวจังเลย
นี่ในเมื่อเจ้าของบ้านไม่อยู่เจ้าของ
นี่นะคะอ่ะ
นี่ค่ะ
สวนไม่อยู่ YouTube มาทำอะไร
นี่นะคะก็ แอดเสือนะคะ
อ้าวเจ้าของบ้านก็หายไปไหนอะ
ไม่อยู่เจ้าของบ้านไม่อยู่
เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เรามาขโมยทำเ
เจ้าของบ้านไม่อยู่เ
โอ
อง
ราถือวิ
้ เราแอบมาทำเองนะคะ
แล้วแต่เรา
นี่นะ
อ่ะ
ก็ทำ
คะอ่ะ
เนี่ยค่ะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ
ดีให้ไม่เป็นไร
ใช่ถูก
คะผลิตภัณฑ์
อันนี้นะคะแอดเสือ
ต้องเรามาทำ
TP Coffee
ก็
ดี เรา
TP Skin
ช่วยกัน
มาทำเพื่อ
มอง
นะคะ
ประโยชน์ส่วนรวม
เฟื่องถ่ายรูปก่อน
คลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วย
เสือมาเสือมาถ่ายรูปยมเดิน
Coffee โกโก้ครับ
เดี๋ยวปุยมา
TP
ปุย มองอ่ะมวยปีมองดาป่ะยีดามา
โอ้โอ้
ไม่ดามาเร็ว
โอ้มอยบางไทยแต่หนู
หมอจอมอวะ
นี่ บอ
จบ
จอมอ
เร็วๆเอาดาต้องถ่ายนะน้องคนอ้อยจ้ะ
ตัวยนาบาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปแคปเอา
บออ่ะหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่ต้องเติม
เดี๋ยวเราค่อยไปแคปเอา
อ่ะแบก
แบกสองคนนั่นน่ะนั่นแหละ
เออ
โมยปีรใบ
ปีไป
พร้อมแล้ว
เอ๊ะโอ้
โอ้ฟาร้อง
ฟ้าร้อง
ว้าจะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ฟาร้องฟาร้อง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ฟาร้องมาแล้วฟาร้องมา
โอ้
โอ้
นี่นะคะโอ้ FC ดูฝนจะตกนู่นค่ะเสียงฟ้าร้องนะคะ
ไม่ได้
FC
บอกว่าไม่ต้องรดก็ได้พายุกำลังจะมาแล้ว
นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห
พายุกำลังจะมาแล้วไม่ต้องรดน้ำก็
นี่
นี่นะฮะทุกคนนะครับ อุโมงค์ผักลอยฟ้านะฮะสำเร็จลงแล้วแล้วก็เตรียมปลูกผักแล้วโอ้โหรวดเร็วทันใจ
นี่นะคะก็โอ้ นี่นะคะ
คลิปนี้ชื่อว่า
สไตล์วัยรุ่น
โครงการนะ
อุโมงค์ลอยฟ้า
แม่ดาสตอรี่เอ้ยไม่ใช่แม่ดาแฟมิลี่
ก็ กำลังปลูกผักนะคะก็อันันี้ก็เตรียมพื้นที่นะคะที่จะปลูกผักนะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะคร บ
แล้วก็เพื่อให้
เสียงดัง
ป้ามา
ผักนะขึ้นตามนี้เลยนะคะ FC
ได้เล็กน้อยนะเนื่องจากว่า เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ
ป้ามาป้ามา
เนี่ยนะคะ อ่ะ
เจ้าของบ้าน
ป้ามา
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ
นะ
TP Skin TP Coffee
เหนื่อยนิดนึงนะฮะแต่ก็สนุกนะครับผม
TP โกโก้นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลขอบพระคุณนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะฮะ
เนี่ยนะคะก็โครงการปลูกผักลอยฟ้า นะคะ